รองเท้าส้นสูงสำหรับแข่งขันเยอะมากเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยว่าอยากจะใส่แบบไหนดีแบบไหนมันเหมาะกับเราดี
วันนี้จิวจะมาบอกค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบส้นเตี้ยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีความแบนราบแบบรองเท้าแบบนี้ เหมาะกับการแข่งขันที่ไม่ใช่เป็นสไตล์ IFBB นะเวลาเราใส่นะคะมันดูแบบเตี้ยก็จริงที่ว่าเราจะเดินแบบทะมัดทะแมงเราเดินแบบง่ายๆอ่ะแต่จริงๆอ่ะมันเดินยากมากเลยนะรองเท้าแบบนี้ซึ่งมันจะทำให้เราต้องเขย่งปลายเท้ามากขึ้นนะคะทุกคนลองคิดดูว่าเราใส่แล้วมันจะเขย่งขึ้นมาค่ะพอมันเขย่งนะคะเราก็จะทำให้ตรงส้นด้านหลังสูงนะพอมันสูงตรงปลายมันต่ำมันก็จะทำให้เหมือนหัวเราจะทิ่มมันจะเดินยากเนาะสำหรับมือใหม่นะคะรองเท้าแบบนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่จริงว่าให้มันสูงขึ้นมานิดนึงสัก1 นิ้วก็กำลังดีนะคะเพื่อที่มันจะได้ตรงส้นกับตรงปลายมันจะแบบ balance กันมันจะยืนง่ายกว่าเนาะสำหรับส้นนี้นะมันจะเป็นผ้าแบบเห็นไหมคะว่าเป็นผ้าแบบบางๆเท้าแก้วที่แบบไม่ได้ราคาสูงอะไรมากนะคะก็คือสั่งแบบพวก Lazada อะไรก็มีขายแต่จิวก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาเราใส่เราจะปวดเท้าจะเมื่อยเท้านะคะแล้วก็ความสูงความ curve อะค่ะมันจะต่างกับการแข่งแบบ professional เลยแบบเล่นๆอะไรได้แต่ถ้าเกิดพูดถึงจะไปแข่งขันจะไปชนะพวกคนที่หนึ่งพวก pro ก็คนจะค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ามันยืนนานไม่ได้มันปวดเท้านะคะโอเคเดี๋ยวจิวจะเทียบเกี่ยวกับผ้านะคะที่มันอยู่ตรงเท้าตรงนี้นะคะที่มันซึ่งมันก็มีความต่างกันมากๆนะใครที่แบบอันนี้ก็คือจะเป็นเกรด A อยู่แล้วนะเดี๋ยวจิวจะให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะว่าผ้าของเขาอะค่ะจิวจะกดให้ดูว่ามันก็จะมีความนุ่มน้อยซึ่งเวลาเราใส่นานๆเราก็เมื่อยเท้าอยู่ดีนะคะก็คือยืนได้ไม่นานนี่ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็คือสั่งเหมือนกันเลยซึ่งอันนี้มันจะไม่ได้มีความเป็นโฟมนุ่มนะคะมันแค่ผ้าเขาเคลือบมาเฉยๆให้มันแค่กันลื่นนะทุกคนมัน feel แบบกันลื่นแต่มันไม่ได้กันให้เรารู้สึกว่าเรายืนบนเท้าสูงนานแล้วสวยสง่านะนี่ของโปรสุดนะคะ เห็นความต่างไหมว่านางหนาเลยนางหนาเลยนะคะเกือบ1 นิ้วนะคะก็คือจิวกดลงไปก็จะแบบ feel แบบยวบเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูยวบเห็นไหมคะพอกดลงไปแล้วมันแบบเป็นโฟมนุ่มๆของนางเลยนะคะก็คือแบบนี้เลยนะคะที่จิวแนะนำว่าเราจะใส่ยืนบนสนามแข่งได้นานนะคะแล้วก็สบายเท้าเนาะเห็นไหมคะว่าก็จะมีความต่างเลยความต่างของนางต่างกันมากจริงๆเห็นไหม ซึ่งใครคิดว่าแบบเฮ้ยรองเท้ามันแพงฉันแบบจะใส่ขึ้นแข่งฉันแบบเตรียมตัวเธอเตรียมตัวมันเหนื่อยแล้วอะเธอเตรียมร่างเธอเตรียมทุกอย่างมา perfect แล้วเธออย่าพลาดแค่สิ่งนี้สวยมันไม่จึ้งมันไม่ได้นะคะทุกอย่างมันคือองค์ประกอบโดยรวมเลยในวิถีแชมป์เลยนะคะซึ่งเนี่ยฉันจะมาบอกเคล็ดลับกันเลยนะคะนี่ ใส่แบบนี้นะคะแล้วก็จะมี2แบบนะคะแบบมีเพชรแล้วก็แบบไม่มีเพชรนะคะราคาก็จะต่างๆลงมากันนะคะใครอยากลองใส่นะคะจิวแนะนำว่าอันนี้จิวใส่จริงนะคะแล้วก็ใส่ฝึกอยู่อ่ะเหมือนสำหรับใครที่กลัวรู้สึกว่าแบบไม่มีสายคล้องตรงนี้มันรู้สึกใส่แล้วไม่มั่นใจพูดจริงๆว่าจิวตอนแรกจิวใส่จิวรู้สึกว่ามันแน่นเลยนะที่เราฝึกซ้อมครั้งแรกแล้วเราก็แค่ฝึกให้ชินนะฝึกบ่อยๆกับรองเท้านะคะ มันมีความยาวตรงนี้เห็นไหมคะทุกคนมันมีความยาวตรงนี้ซึ่งเวลาใส่อ่ะมันจะหุ้มข้อนะคะส้นด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้ก็สูงนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะตรง top ตรงส้นเท้านะคะเวลาใส่มันจะงัดก้นแล้วก้นเราจะสวยมากๆนะคะจิวแนะนำเลยว่ามันจะทำให้สรีระเราสวยแล้วก็ก้นเรายกนะเวลาเราใส่สูงแบบนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลัวมันสูงเกินไปเราก็อาจจะสั่งให้มันแบบสักหนึ่ง